สำหรับธุรกิจของเราเนี่ยนอกจากจะมีการจำหน่ายรถบรรทุกใหม่แล้วเนี่ยเรายังให้บริการหลังการขายไม่ว่าจะเป็นงานซ่อม งานบริการด้านอะไหล่นะครับแล้วก็งานบริการซ่อมสีและตัวถังต้องถือนะครับว่างานซ่อมสีและตัวถังของเราเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าแรกนะครับแล้วก็เป็นเจ้าเดียวของ Hino Motor ประเทศไทยเลยนะครับเรามีอุปกรณ์เครื่องมือที่ได้มาตรฐานยุโรปนะครับในการดึงตัวถังรวมไปถึงห้องพ่นสีซึ่งสามารถนะครับขับรถบรรทุกเนี่ยเข้าไปได้เลยส่วนสุดท้ายเนี่ยเรายังมีให้บริการด้านยางไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนยางใหม่ การตั้งศูนย์และถ่วงล้อ สิ่งที่สร้างความแตกต่างให้กับฮีโน่ซุ่นหลีก็คือเราเนี่ยไม่ได้มองว่างานของเราจบเพียงแค่การขายของแต่เรามองว่าเราจะทำยังไงนะครับเพื่อที่จะตอบโจทย์ธุรกิจภาคขนส่งเขาควรจะมาหาเรานะครับเพียงแค่ที่เดียวเนี่ยแต่เราสามารถให้คำตอบกับเขาเนี่ยได้ในทุกๆเรื่องภายใต้คอนเซปต์ OneStopService ซึ่งงานให้บริการของเราเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเคาน์เตอร์ของเราเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่นะครับฝ่ายขายนะครับเช่าซื้อในกรณีที่เป็นรถใหม่เราต้องการเช่าซื้อส่วนที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของประกันภัยนะครับแล้วก็ซ่อมสีและตัวถัง แม้กระทั่งพวกยางกับตั้งศูนย์นะครับพอถัดมาเนี่ยก็จะสังเกตว่าเรามีเรื่องของฝ่ายอะไหล่นะครับแล้วก็นอกจากฝ่ายอะไหล่ปกติแล้วเนี่ยเรายังมีเรื่องของการติดต่อนะครับซื้ออะไหล่ในกรณีที่ลูกค้าต้องการจะนำอะไหล่ไปซ่อมรถตัวเองหรืออาจจะเป็นอู่นอกที่ต้องการซ่อมรถนะครับให้กับลูกค้าของเขาถัดมาเราก็จะมีเรื่องของฝ่ายบริการ พนักงานรับรถนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการติดต่อแจ้งซ่อม แต่ในกรณีที่ลูกค้าอาจจะนึกไม่ออกนะครับว่าจะต้องไปแผนกไหนก่อนเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการติดต่อสอบถามแล้วก็ถ้าเป็นลูกค้าเก่าของเราเนี่ยเราก็มีการดูแลลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นการโทรแจ้งเรื่องของการเช็คระยะก็ดีนะครับหรืออาจจะเป็นการทำพวกโปรแกรมที่เป็นลูกค้าสัมพันธ์เนี่ยก็จะผ่านแผนกของลูกค้าสัมพันธ์สำหรับในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการชำระเงินนะครับทั้งหมดเนี้ยก็จะอยู่ภายใต้คอนเซปต์มาครบจบที่เดียว OneStopService ครับ อีกส่วนหนึ่งที่เราให้ความสำคัญมากๆก็คือส่วนของห้องพักรับรองลูกค้าแล้วบอกเลยนะครับห้องพักรับรองลูกค้าของเราเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าของเราก็คือพนักงานขับรถบรรทุกซึ่งเราให้ความสำคัญมากๆเรารู้ว่าพวกเขาเนี่ยเหน็ดเหนื่อยนะครับจากการขับรถเข้ามาหาเรานั่นเป็นเหตุผลทำไมเราถึงนะครับจัดเตรียมพื้นที่ขนาดใหญ่ไว้รองรับนะครับพนักงานขับรถรวมไปถึงจอโทรทัศน์นะครับเพื่อให้เขามีโอกาสได้ผ่อนคลายนะครับจากการนำรถเข้ามาซ่อม นอกจากนี้แล้วเนี่ยการออกแบบของเราเนี่ยเราไม่ได้ใช้เป็นผนังทึบนะครับเราต้องการให้เขารู้สึกว่าเขานั่งในนี้แล้วมีความปลอดโปร่งโล่งสบายนะครับรวมไปถึงสามารถนะครับที่จะมองเห็นรถตัวเองในขณะที่ซ่อมอยู่ได้ ครั้งต่อไปที่คุณตัดสินใจจะซื้อรถบรรทุกใหม่ หรือต้องการนำรถบรรทุกเข้ารับบริการขอให้นึกถึงเราฮีโน่ซุ่นหลี